ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะทาทาดีเซลเครื่อง สองจุดสอง นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือ รถมีอาการ ควัน น้ำมันเครื่องไหลอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจนะเพราะมามันไม่มีคราบน้ำมันหยด ก็ ระบบไฟเนี่ยแปลงไว้อยู่นี่นะต่อคอมไว้อยู่นี่แล้วก็เพิ่มรีเลย์อยู่นี่นะ ไม่รู้คืออะไรนะ ลงไปที่ ข้างล่าง คอมแอร์ระบบแอร์อีกแล้วนะเนี่ย อ่ะระบบแอร์ น่าจะ ทำแอร์มานะ ไประวังนะยิ่งตัวร้อยห้าสิบด้วยช็อตหรือเปล่า ช็อตเข้ากล่องพังนี่งานเข้าเลย อ่ะเดี๋ยวรอสตาร์ทเครื่องดูกัน รถไม่มีกำลังเลยนะฮะ รถไม่มีกำลัง โอเค หลักๆแล้วมันก็ แห้งนะน้ำมัน เออ อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูนะ เรามาเช็คโค้ดดูแล้ว โค้ดขึ้นอะไร ดูโค้ด โค้ด ขนาดโปรแกรมทาทาเนี่ย ดูโค้ดไม่ได้อีกอะ โค้ดไม่ขึ้นโค้ดหาย โค้ดหาย ฮะ ไปดูก่อนนะโค้ดขึ้นอะไร นี่เกี่ยวกับ น้ำมันมาไม่ทัน ปั๊มหรืออะไรเนี่ย ดูแรงดันปั๊มนะ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูแรงดันปั๊มก่อน อ้าว เชื่อแรงดัน ดูประมาณห้าสิบกว่าแปดสิบ อ่า แรงดันปั๊มก็ไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้นี้เครื่องมันติดด้วยนะติดแล้วก็เร่งไม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเอาน้ำมันล่อดูนะอ้าว อ๋อ ลูกน่าจะติดนะอ่ะพูดง่ายๆเลยเดี๋ยวยกเครื่องลงมาดูเลยดีกว่าจบ เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเครื่องมันเป็นยังไงนะตอนแรกมันติดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับนะ ติดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับแต่ติดยากเหมือนรถไม่มีกำลังอัดนะ ยกเครื่องลงมาดูดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่หลักๆลูกค้าบอกน้ำมันเครื่อง หาย ก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วลืม ปิดก้นอ่างอะไรนี่ไงเนี่ยไม่แน่ใจนะ อ่ะตามนี้ เครื่อง ยกลงออกมาเรียบร้อยนะ ตัวร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามา ผ่าเครื่องดูนับหนึ่งใหม่ ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเครื่องตัวนี้ ผ้าคงผ้าคลัตช์เดี๋ยวว่ากันอีกที ชำแหละเครื่องมาดูแล้วนะก็คือหลักๆเลย เพลาข้อเหวี่ยงดูดิ ละลาย ไหม้ติดหมดเลยเนี่ย ที่เครื่องมันล็อกนะ ต้องเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงชาร์ปอกชาร์ปก้านนะฮะเนี่ยก้านเกินไปหมดเลย เห็นไหม ก้านสี่ตัวนะแล้วก็ลูกสูบแหวนใช้ได้ อ่าลูกสูบแหวนเดี๋ยวใช้ของเดิมก็คือหลักๆก็น่าจะมาเปลี่ยนชาร์ปอกชาร์ปก้านแล้วก็พวก ท่อนล่างนะเพลาข้อวงข้อเหวี่ยง อ่าฝาสูบเดี๋ยวก็เอาไปปรับดีกว่า ปรับแล้วฝังทองเหลืองเลย อันนั้นเสื้อตัวนี้ไม่ต้องละเดี๋ยวเดี๋ยวใช้อันนี้เนี่ยไม่ต้องตีเปาะลูกเดิม โอเค แล้วก็ชุดผ้าคลัตช์นะฮะผ้าคลัตช์แตกผ้าคลัตช์จานกด อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็คือประมาณนี้เลยฝาสูบเอาไปทำมานะเจียบาเจียวาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วเพลาข้อเหวี่ยงหนึ่งตัวชาร์ปอกชาร์ปก้านก้านสูบสามตัวนะ ชุดสายพานไทมิ่งปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามวาล์วน้ำนะฮะแล้วก็จะมีผ้าคลัตช์ทาทาตัวร้อยห้าสิบอ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้สองชั้นนะฮะก็ลูกปืนปลายเกียร์ ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะอ่าเปลี่ยนตามนี้เลย อ่าเซตนี้ ผ้าคงผ้าคลัตช์ใหม่นะฮะ ผ้าคลัตช์จานกด โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการยกเครื่องขึ้นเลยไส้กรองเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใหม่นะอีกทีนึงอ่าพวกกรอง กรองน้ำมันเครื่องนะฮะ ยกเครื่องเข้าไปเสร็จเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวมาติดเครื่องดู อ้าว อ่า เครื่องติดง่ายเดินนิ่งนะ โอเค ดูน้ำ อ่า นิ่งนะ ก็จะมีระบบไฟนะ ระบบไฟแอร์ อันนี้ต่อเข้าไว้นะ ยังไม่ได้แก้ไขเนี่ยต่อเข้ามาในชุดกล่องฟิว ไม่รู้ว่าคือต่ออะไรไว้นะ อ่า ต่อไปกล่องนะปล่อยไว้นานกล่องน่าจะพังนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองเบิ้ลดูไหม โอเค อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยวไล่ไถ่ท่อ ใส่ท่อแล้วก็เปลี่ยนถังน้ำมัน ถังน้ำมันเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะ เพราะถังน้ำมันมันบี้อยู่อ่ะท่อยังไม่ได้ใส่ ถังน้ำมันนะ ขึ้นห้อยไถเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ ไล่เก็บงาน โอเค ถังน้ำมันนะ อันนี้ก็ นี่เบิกใหม่ เปลี่ยนถังใหม่เลย ถังบี้นะ ดูสภาพ ดูสภาพนะ บี้ไปเลย โอเค แล้วเปลี่ยนถังใหม่ ถอดมาเรียบร้อย หลังจากใส่ถังน้ำมันไล่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มา ขั้นตอนต่อไปคือการลงทะเบียนหัวฉีด ปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะฮะ อ่า ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ไป อ่า อันนี้จะปรับทีเดียวหมดสี่ต้นเลยนะฮะ พร้อมกัน อ่าเรียบร้อยฮะเครื่องเดินนิ่งแล้ว อ่าเดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูนะฮะ ทดสอบวิ่ง test นะฮะ หลัง แก้ไขแล้ว ทำเครื่องนะ ดู แอร์ไม่เย็นนะครับเนี่ย แอร์ที่เขาต่อไว้ก็มันมันไม่เย็นตอนเนี้ยร้อน วิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ อัตราการเร่งวิ่งได้ปกตินะ อ่า เดี๋ยวลองดูนะว่า แอร์จะเอายังไงต่อนะ อ่า มาทดสอบดูการทำงานของพัดลมนะดู พัดลม ทำงานปกตินะฮะ พัดลมทำงานปกติสองตัวนะ รอบต่ำดูอุณหภูมิได้ที่พัดลมก็จะหยุดทำงานนะดูอันนี้ก็ถ้าเป็นตัวทาทาดีเซลนะอันนี้ก็จะอยู่ประมาณเอ่อ สามสิบวินาทีนะดีที่สุดนะเนี่ยหยุดทำงานละสามสิบวินาที ความร้อนก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่ง นี่ประมาณนี้นะความร้อนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง โอเค เรื่องความร้อนผ่านนะครับ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมา รถไม่ติดนะรถดับ ไม่มีกำลังอัดอะไรประมาณนี้นะ หลักๆลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วแล้วเครื่องมีปัญหา อ่าดับไปเฉยน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นมาเลี้ยงเขาเข้าเหวี่ยงนั่นเอง อ่าจากที่ตรวจเช็คก็คือเพราะว่า เพลาข้อเหวี่ยงนะมีปัญหานะ ต้องเปลี่ยนเพลาทั้งเส้นแล้วก็ชาร์ปอกชาร์ปก้าน หลักๆเลย ปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่องนะมีปัญหาน้ำมันไม่ขึ้นน้ำมันเครื่องไม่ปั่นขึ้นมาเลี้ยงนะทำให้เครื่องพังนะ แล้วก็เครื่องก็ฝาสูบนะ มี เอาไปเช็คใหม่เจียบาเจียวาล์วปาดฝาบดวาล์วใหม่นั่นเองฝาตัวนี้นะอันนี้ฝาฝาไม่ได้ปาด ลูกสูบเดิมนะไม่ได้ตีปอกนะทำท่อนล่างแล้วก็ก้านสูบสามสามตัวนะที่คดนะ ที่มีปัญหาก็คือมันกินไปเยอะต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนนอกนั้นก็จะมีเปลี่ยนชุดสายพาน timing ไปเลยทีเดียวนะฮะสายพาน timing ปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตาม ผ้าคลัตช์ จานกดอ่าลูกปืนปลายเกียร์นะฮะ เรื่องแอร์ลูกค้าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะอันนี้ อ่า อันนี้ก็จบสวยๆ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ